ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ดอก มันก็สำบายโพด
โอ้ ก็มันฮ้อนเนาะ อากาศมันฮ้อนเนาะ ก็มาเฮ็ดเล่นจังซี่
นอนแช่น้ำ นำกินผลไม้ จิบน้ำแดง โอ้ย
โอ้ มื้อนี้โคตรสบายเลย บรรยากาศก็ดีดี โอ้ย ทะเลอีสาน เมียบ่อยู่ เมียไปบ้านแม่ใหญ่ เฮาก็สบาย เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก แซ่บ เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก ถ้วยก็บ่ได้ล้าง เมือดนๆ แน่เด้อ อย่ามาเด้อ โอ้ย เย็นชื่นใจ เฮ้ย มื้อนี้สบายหูแฮง บ่มีมันจ่ม บ่มีไผจ่มไหม เฮ้ย ต้องมุดน้ำก่อน ต้องมุดน้ำก่อน สบาย สบาย
เฮ็ดอิหยัง
เอ้า
หึ เฮ็ดอิหยังนี่ เขามากินหรูอยู่สบายปานพระราชาแท้ โอ้
ไสว่าไปเฮือนแม่ใหญ่
ไปก็ไป ก็หลบมาแล้วนี่
ไปไหนมันสิไปอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ก็สิดีใจแฮงเนาะ คันว่าเมียไปอาทิตย์หนึ่ง ก็สิม่วนแฮงเนาะ
โอ้
เอาควายเอางัวลงน้ำกินน้ำคือหยังนี่ มานอนเล่นน้ำเสยอยู่นี่
ก็มันยังฮ้อนอยู่
ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ดอก มันก็สำบายโพด
ก็มันฮ้อนเนาะ อากาศมันฮ้อนเนาะ ก็มาเฮ็ดเล่นจังซี่
นอนแช่น้ำ นำกินผลไม้ จิบน้ำแดง โอ้ย ว่าแม่นพระราชาโลดเนาะ เฮ้ย
ขอโทษครับ
คักก็ถืกรางวัลที่ 1 พุ้นติเนาะ เมียบ่อยู่เนาะ
มันก็ไคอยู่ครับ ครับ ขอโทษครับ
บ่กิน
เอ้า ก็สิบ่
บ่ต้องเอาแนวกินมาหลอก บ่ได้เป็นคนเห็นแก่กินปานนั้น บ่ได้เป็นคนเห็นแก่กินปานนั้น บ่ต้องเอาแนวกินมาหลอก
โอ้ ฮ้อนบ่เฒ่า ฮ้อนบ่
บ่
มาเล่นน้ำก่อนก็ได้ เดี๋ยวข้อยสิไปเอาอันควายเข้าคอกไปล้างถ้วยเองดอก มาเล่นนี่ก็ได้ มาเล่นนี่ก็ได้
บ่ บ่ต้องมาหลอก บ่แม่นเด็กน้อย บ่ต้องเอาแนวกินมาหลอก บ่แม่นคนเห็นแก่กิน ลุก ไปทำงาน
จักมาอีหยัง
โอ้ ก็สิคักก็รางวัลที่ 1 พุ้นละเนาะ คันเมียบ่อยู่เนาะ เฮ้ย อันของบ่เป็นตาสิแตก เฮ้ย แม่นฮู้แน่ว่าของไผเป็นของไผ บ่ฮู้ซะแล้ว โอ้ย สบาย ฉ่ำแฮง โอ้ย มันมีความสุข หวานมาก ละมุนมากแม่ โอ้ย เดี๋ยวมันมีความสุขเด้ โอ้ย จะเป็นเย็น